สองเบอร์สองเบอร์
ร้อนจุดไป แป๊บนึงนะคะพี่แก๊ป
เขาเปลี่ยนผมเดินหาตั้งนาน
วันเพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเลย
อ๋อเหรอ อ๋อมาดูล็อกนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวได้จำไว้
ก่อนอยู่ตรงนู้น
ใช่
นะคะ
ที่อาทิตย์ไหนที่ว่าผมได้บ่อยๆ
จ้ะ
เป็ดเป็ดเป็ด
ของเฮียน้ำซุปไหมคะ
เอา
เอา
เหมือนเดิม โอเค